ทีมบ้านหลังใหม่ที่แกซื้ออ่ะ แม่ขอสั่งห้ามเลยนะว่าห้ามใส่ชื่อเมียแกเด็ดขาดให้ใส่ชื่อแกกับน้องสาวแกเท่านั้นแล้วแกเนี่ยก็ห้ามบอกเรื่องนี้กับเมียแกด้วย
แม่วางใจได้เลยนะครับ เรื่องนี้ผมไม่บอกตองแน่นอนครับแม่
ดีมากลูก เราจะเย็นๆแล้วรอให้โฉนดมันออกถึงเวลานั้นน่ะนะมันก็ทำอะไรไม่ได้ละ
ครับแม่
เออ คุณแล้วเรื่องโฉนดบ้านล่ะ เป็นไงบ้างเรียบร้อยไหม
อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ
ดีเลย ฉันยังจำได้เลยนะว่าเมื่อก่อนน่ะเราอยู่กันที่ห้องเช่าเล็กๆแล้วเราก็พยายามอดทนทำงานทุกอย่างเก็บเงิน จนสุดท้ายในวันเนี้ยเราก็ซื้อบ้านได้แล้วนะ เออแล้วโฉนดล่ะมันอยู่ที่ไหนคุณเอามาให้ฉันดูหน่อยสิฉันอยากดู
แล้วคุณจะอยากดูทำไมอ่ะ โฉนดเนี่ยมันก็แค่กระดาษใบเดียวเองนะไม่เห็นน่าดูเลย
เอ้า ก็ฉันอยากดูนี่ฉันอยากเห็นด้วยตาของฉัน ก็คุณเคยพูดกับฉันไม่ใช่เหรอว่าถ้าเกิดว่าซื้อบ้านเนี่ยจะใส่ชื่อฉันลงไปด้วยฉันก็อยากเห็นนะสิ
คือ โฉนดอยู่กับแม่ผมอะ
เอ้าแล้วทำไมไปอยู่กับแม่คุณน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปคุยกับแม่เอง
ตองอย่าไปยุ่งเลยนะ คือ โฉนดมันก็คือโฉนดอะ มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกตอง
แต่มันสำคัญสำหรับฉันไง บ้านน่ะมันเป็นความฝันของเราสองคนเลยนะฉันก็อยากจะรู้บ้างสิว่าฉันมีส่วนสำคัญตรงไหนของบ้านบ้างหรือว่าไม่มีเลย
ผมบอกตรงๆก็ได้ตอง ในโฉนดเนี่ย มันไม่ได้มีชื่อคุณนะ มันมีแต่ชื่อผมแล้วก็น้องสาวผมอะ
อะไรนะ นี่ คุณพูดเรื่องจริงเหรอ ก็ตอนนั้นเราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้าซื้อบ้านน่ะจะใส่ชื่อของเราสองคนไง
ผมไม่ได้โกหกนะตอง ก็พ่อแม่ผมเขาเป็นคนออกเงินเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใส่ชื่อใครไปในโฉนดก็ได้อะ
แล้วสิ่งที่ฉันทุ่มเทมาตลอดล่ะฉันวิ่งดูบ้านเลือกสีเลือกวัสดุอุปกรณ์คุยกับช่างฉันวิ่งอยู่หน้างานทุกวันน่ะ ฉันทำไปโดยฉันไม่ได้ค่าแรงไม่ได้อะไรเลย ฉันทำด้วยใจมาโดยตลอดถ้าบ้านมันไม่มีฉันน่ะมันไม่มีวันนี้หรอก
ตอง คุณอย่าไปยึดติดเรื่องชื่อได้ไหมอะ เราเป็นสามีภรรยากันอะ มันเป็นชื่อผมก็เท่ากับว่ามันเป็นของคุณด้วยนะตอง
คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณพูดมา มันทำให้ฉันผิดหวังมากเลยนะ เราแต่งงานอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบกว่าปี ฉันพยายามทุ่มเททำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวโดยที่ฉันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างเลยอะ แต่ตอนเนี้ย แม้กระทั่งชื่อมันก็ไม่มีชื่อฉันในบ้าน
ทำไม ลูกชายฉันมันก็พูดถูกแล้วนี่ บ้านหลังเนี้ยแกไม่ได้ออกเลยสักบาทหนึ่งในโฉนดเนี่ยมันก็ต้องเป็นชื่อลูกชายฉัน แล้วยังไงแกสองคนเนี่ยก็เป็นผัวเมียกัน ยังไงบ้านหลังเนี้ยมันก็เหมือนเป็นของแกอยู่แล้ว ฉันกับพ่อเจ้าทีมเนี่ยใจกว้างขนาดไหน แกจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
แต่เราเคยคุยกันเอาไว้แล้วนี่คะ แม่กับทีมก็บอกกับตองเองอะว่าถ้าซื้อบ้านมันจะต้องใส่ชื่อตองลงไปด้วยแต่ทำไมพอถึงเวลามากลับคำพูดกันแบบนี้คะ
แกจะโมโหอะไรล่ะ แกเป็นสะใภ้อะแกก็ต้องรู้จักวางตัว หรือว่ายังไง ที่ผ่านมาเนี่ย แกแกล้งเล่นละครแสดงว่ารักครอบครัวนี้เหรอ แต่ในใจแกคิดจะยึดบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ตองไม่ได้คิดจะยึดอะไรทั้งนั้นค่ะ ตองแค่ต้องการความยุติธรรมแล้วก็ความจริงใจ ถ้าแม่กับคุณน่ะคิดกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะทำกันแบบเนี้ย ทำไมไม่คิดจะบอกตองสักคำ ทำไมไม่พูดกับตองตรงๆ ไม่ใช่ให้ตองมาทุ่มเททำทุกอย่างแล้วสุดท้ายก็มาบอกตองว่ามันไม่มีชื่อตองในบ้านน่ะ
ถ้าแกอยากมีชื่อในบ้านมากนักอะแกก็ไปซื้อบ้านอยู่เองสิ นี่มันบ้านของเรา เงินของเรา เรามีสิทธิ์จะใส่ชื่อใครก็ได้
แล้วสิ่งที่ตองทำมาทั้งหมดล่ะคะ ที่ผ่านมาตองดูแลบ้านดูแลลูกดูแลทุกคนในบ้าน คุณก็เหมือนกันน่ะ เงินเดือนคุณน่ะเดือนเดือนหนึ่งสี่หมื่นห้าคุณให้ตองแค่เดือนละห้าพัน ให้ตองใช้ทุกอย่างในบ้านต้องถามจริงๆเหอะคุณคิดจริงๆเหรอว่ามันพอ
อุ้ยตั้งห้าพัน ถ้าแกรู้จักประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยอะนะ เผลอๆอะของใช้ส่วนตัวของแกแล้วก็ของใช้ในบ้านอะยังเหลือตั้งเยอะตั้งแยะ เหลือเก็บด้วยซ้ำ
แหมแม่คิดคำนวณเก่งจังเลยนะคะ ตองจ่ายทุกอย่างในบ้านให้ทุกคนเนี่ยจะให้ตองใช้วันละสองร้อยหรือไงคะ ไหนจะข้าวของลูกเสื้อผ้าลูกของใช้ทุกอย่างในบ้านไหนจะเงินที่พ่อแม่ใช้กันอีกใครจ่ายคะตองก็เป็นคนจ่ายไงแล้วยังจะมาพูดกันแบบนี้อยู่อีกเหรอคะ
ตอง ตองพอได้แล้วนะ ตองไม่ควรพูดกับแม่ผมแบบนี้ คุณน่ะเป็นคนผิดนะ ที่คุณยึดติดกับชื่อในโฉนดเกินไปอะ
เหรอคะ มันเป็นความผิดฉันเหรอ คุณกับครอบครัวคุณต่างหากที่ผิดสัญญาแล้วก็เอาเปรียบตองอะ
ถ้าตองไม่โอเค หรือไม่อยากอยู่แล้วเนี่ย ตองหย่าก็ได้นะ
ก็ดี เอาแบบนี้ก็ได้ ตองจะได้ไม่ต้องทนอีกต่อไปละ
ทีม รีบบอกมันนะ ให้เก็บข้าวของออกไปจากบ้านเราเลยลูก บ้านเราไม่ต้องการเซอร์ไพรส์แบบนี้
แม่ แม่ก็เป็นผู้ใหญ่นะคะทำไมชอบพูดจาใส่ไฟแบบเนี้ย แม่อยากจะเห็นเราสองคนหย่ากันใช่ไหมคะถ้าเราหย่ากันเนี่ยแม่คงจะดีใจใช่ไหม
นี่ ตอง แกนี่ไม่มีมารยาทเลยนะ แกเป็นสะใภ้หัดเคารพฉันมั่ง แล้วฉันจะบอกแกให้นะ ผู้ชายอ่ะต้องเป็นผู้นำ ต้องใหญ่ที่สุดในบ้าน ส่วนเมียเนี่ยก็มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ดูแลลูก ดูแลผัว แล้วก็ดูแลบ้านหลังนี้ แกต้องหัดมีมารยาทซะมั่งนะ ยังไงไม่ว่าจะพอสอไหน ผู้ชายก็ต้องใหญ่ที่สุด
งั้นก็ดีค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรกันมากหรอก หย่าก็หย่าไปเลย ไม่มีอะไรต้องเสียใจอยู่แล้ว
ก็ดี ถ้ามันอยู่กันไม่ได้ก็อย่าหย่ากันไปเลย จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อ
แม่พูดอะตองไม่อยากจะถือสาอะไรหรอกนะคะ แต่คุณน่ะคุณก็เป็นไปกับแม่คุณด้วยเหรอ
แม่ผมพูดถูกแล้วนะ คุณควรเคารพผู้ใหญ่บ้างอะ แล้วไอ้เรื่องบ้านเนี่ย พ่อแม่ผมก็เป็นคนออกเงิน คุณมีที่อยู่เนี่ยมันก็บุญแล้วนะ คุณอยากจะเอาอะไรนักหนา นี่ ตอนเนี้ยคุณแค่ขอโทษพ่อแม่ผมเนี่ย มันก็จบแล้วนะตอง
ใช่ลูก แค่แกเอ่ยปากขอโทษฉัน เรื่องมันก็จบแล้ว และแกก็รีบไสหัวไปทำกับข้าวด้วย ฉันกับทีมมันเริ่มหิวแล้ว และเดี๋ยวลูกๆแกเลิกเรียนกลับบ้านมาก็ต้องกินข้าวกัน ไป
แหมพูดง่ายกันจังเลยนะคะจะให้ตองขอโทษแล้วให้ทุกอย่างมันจบง่ายๆเลยเหรอคะ สิ่งที่พวกคุณทำอะนะ ตองไม่มีวันลืมหรอก ข้าวเนี่ย ถ้าหิวกันมากก็ทำกินกันเองนะคะ ที่ผ่านมาเวลามีปัญหาอะไรอ่ะ คุณก็ชอบเอาเรื่องของลูกตองมาอ้างอยู่แล้ว คุณรู้ไงว่าตองใจอ่อนกับลูก แต่ว่าต่อไปเนี่ยตองจะไม่ใจอ่อนพวกคุณอีกต่อไปละตอนเนี้ย แค่วินาทีเดียวเนี่ยฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าพวกคุณอีกต่อไปแล้ว ทุกคนคะ ฉันอยู่ตรงเนี้ย ทำทุกอย่างเพื่อให้บ้านมันกลายเป็นบ้าน แต่เขากลับบอกฉันว่า มันไม่มีชื่อฉันมันไม่ใช่ของฉัน ทุกคนคิดว่า ฉันควรจะยอมต่อไปดีไหมคะ ยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
ตอง ฮัลโหลตอง ตอง นี่คุณจะเอายังไงอ่ะ นี่มันเดือนหนึ่งแล้วนะ ตกลงว่าคุณเนี่ย จะไม่กลับมาจริงๆเหรอ ตอง ตอนนี้ลูกก็ร้องหาคุณ งานบ้านก็ไม่มีใครทำนะตอง
นี่คุณเพิ่งจะมานึกถึงฉันเหรอ ที่ตอนที่คุณกับแม่คุณหักหลังฉันล่ะ ทำไมไม่นึกถึงความรู้สึกฉันบ้าง แล้วตอนเนี้ยคุณไม่ต้องเอาลูกมาใช้เป็นข้ออ้างให้ฉันกลับไปเป็นแม่บ้านให้พวกคุณเลยนะ
ตอง ผมไม่ได้ตั้งใจให้คุณรู้สึกแบบนั้นนะ ผมแค่ แค่ต้องดูแลแม่อะตอง เขาก็แก่มากแล้ว คือถ้าเราย้ายออกไปอ่ะใครจะอยู่กับเขาอ่ะ
แล้วฉันล่ะ เคยคิดถึงฉันบ้างไหม ว่าฉันต้องอยู่ในบ้านที่มันไม่เคยมีใครเห็นค่าฉันเลยมาเป็นสิบปีอะ โอเค ฉันจะให้ทางเลือกคุณสองทางนะ คือทางที่หนึ่ง เราหย่ากันไปเลย ส่วนทางที่สองเนี่ย เราออกไปใช้ชีวิตครอบครัวกันแบบครอบครัวจริงๆอะ ที่มันไม่มีคนมาแทรกกลางระหว่างเรา
ผมเลือกไม่ได้หรอกนะ ผมมีแม่อยู่คนเดียวอ่ะ ผมจะทิ้งเขาได้ยังไงอ่ะ แล้วลูกเนี่ยตอง คุณจะพรากลูกออกจากพ่อเหรอ
ฉันไม่ได้จะพาใครไปจากใครทั้งนั้นแหละแต่ฉันก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ฉันจะรับผิดชอบเรื่องลูก ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยคุณก็จัดการเอาเองแล้วกัน
ตอง ตอง โอ้ย
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยค่ะแม่ แต่น้องก็ดีใจนะคะ ที่ตองตัดสินใจได้สักที
แม่ภูมิใจในตัวหนูนะ ตัดสินใจหย่าแล้วใช่ไหม
ค่ะ สุดท้ายตองก็เลือกที่จะเดินออกมา ส่วนเรื่องบ้านที่เขาวางแผนจะยึดไปจากตองเนี่ย ตองก็ได้สิทธิ์แล้วนะคะแม่ ตองได้สิทธิ์ตามกฎหมายครึ่งหนึ่ง ตองว่านะ สิ่งที่พวกเขาพยายามทำพยายามเอาเปรียบตองมาโดยตลอด ตองว่าพวกเขานั่นแหละค่ะ ที่จะต้องเสียใจ
ดีแล้วลูก ถึงบ้านเราจะไม่ใหญ่ แต่เราก็จะไม่โดนเหยียบย่ำหัวใจอีกต่อไป
คำว่าครอบครัว ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะรักกัน โดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง